มาครับผมเดี๋ยวดูร่องนี้อีกร่องหนึ่งเนาะ ขับมือหนึ่งถือกล้องมือหนึ่งนะครับไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงเนาะไป อาจจะสั่นๆหน่อยนะครับผม เพราะว่าขับรถมือเดียวมือหนึ่งถือกล้อง อยากจะให้เห็นทั้งสองมุม เห็นครับขับแคบเสียเหลือเกินเลย ดูร่องนี้อีกร่องหนึ่งนะครับผม เมื่อกี้ถ่ายมุมตูดแล้วคราวนี้ถ่ายมุมหน้าบ้าง ร่องกลางอาจจะไม่สวยนะครับร่องที่3เพราะว่าตรงกลางนี่หญ้าหนามาก นี่ครับขับมือหนึ่งไถมือหนึ่ง เอ้ยขับมือหนึ่งจับกล้องมือหนึ่ง ไป เสียวต้นยางมากเลย โอ้ขับเองถ่ายเองพากเองโอ้นักเลงพอไอ้ จวดอย่างเดียวพี่น้อง นี่พูดไม่ขึ้นเลย โอ้ อาจจะช้าๆหน่อยนะครับผม เนี่ย ต้นยางเนี่ยเราต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับ เพราะว่าเรามาไถเอายางนะเราไม่ได้มาไถเอา หญ้านะ นี่ครับร่องนี้อาจจะไถยากหน่อยนะครับเนี่ย นี่ครับร่องนี้ไถยากมาก เพราะว่าเราเน้นลูกหน้า พอเราเน้นลูกหน้าปุ๊บ ระยะผานมันกินลึกนะครับ คัดท้ายมันอาจจะมาตั้งไม่ดีนะครับนี่ร่องนี้ไม่สวยแน่นอนครับเดี๋ยวคอยดูนะ ไม่เชื่อผม ไม่สวยก็อยากให้พี่น้องได้ดูกันเหมือนเดิม เนี่ยไม่เข้าเลย เนี่ยมันกินลูกหน้า มันจะกินเฉพาะลูกหน้านะมันก็เลยไถยากหน่อย ใช้กำลังรถกดเอาอย่างเดียว พอได้อยู่ครับพอได้อยู่ พอได้อยู่พอได้อยู่ โอ้ เน้นกบหญ้าอย่างเดียวไม่เน้นสวยงามเนาะดูดิ โอ้ถือว่าได้อยู่นี่ เนี่ยตั้งหางเนี่ยเน้นลูกหน้าอย่างเดียวนะครับไม่เน้นลูกหลังนะครับ นะครับร่องยางผมมันจะไถได้3รอยพอดี รอยที่3ตรงกลางนี่มันจะไถยากหน่อยครับ เพราะว่า มันจะดีดไปข้างหนึ่ง มันกินเยอะไม่ใช่อะไรหรอก เดี๋ยวดูอีกสักร่อง <laughs> สุดยอดเลยอ่ะ ขับเองถ่ายเอง ถ้าไม่ใช่6640ตัวแรงนี่ขับมือเดียวไม่ได้นะครับ ถ้าเป็นเพลาเดียวเนี่ยต้องเลี้ยงหางนะครับ ไม่เลี้ยงหางไม่ได้ เป็นไงครับผมอ่ะเดี๋ยวพาไปชม นี่ฮะร่องกลางตรงนี้มันจะไถยากหน่อยนะ มันอาจจะโค้งๆหน่อยนะเพราะว่าผมใช้เลนส์วายถ่าย นี่นะครับ โอ้ ถือว่ารถเสียล้านนี่ไถได้การอยู่นี่ นี่ครับ พี่น้องเนาะ โอ้ผมว่าไถได้แค่นี้ผมว่าสุดยอดแล้ว โอ้ ยกหางตัวเองซะงั้นเนาะ <laughs> เอาโอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมจะไปถ่ายกันไหนไปถ่ายอยู่ไหนฝากพี่น้อง FC ติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ